สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวหลายๆ คนคงจะมีคำถามในใจนะครับว่าน้องต้นข้าวจะเข้าค่ายสังกัดไหนนะครับ หลายๆ คนคงจะอยากให้น้อง เข้าค่ายนู้นค่ายนี้นะครับ ก็จะมีคำถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็หลายๆ คนก็คงจะสงสัยนะครับว่าน้องต้นข้าว ตอนนี้น้องจะมีสังกัดค่ายอะไร น้องได้เฉลยแล้วนะครับ น้องได้ประกาศนะครับว่าน้อง อยู่ค่ายหรือสังกัดอะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิป บางช่วงสักหน่อยนะครับ
พี่ปิงเดี๋ยวหนูขอแถลงข่าวแถลงการสักนิดหนึ่ง
ช่วงนี้ชี้แนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ ค่ะก็ อาจจะมีพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ เข้าใจ ไปในทิศทางต่างๆกันนะคะ มีได้ข่าวมาว่า หนูอยู่ ค่ายนี้หนูอยู่ค่ายนี้อยู่สังกัดนี้นะคะอะไรอย่างนี้ ไหนกล้องอยู่ไหนบ้างคะเนี่ย หนูประกาศเลยนะคะประกาศตรงนี้เลยว่าค่ายหนูมีค่ายเดียวนะคะคือค่าย กาญจนานุเคราะห์ นะคะก็คือโรงเรียนของหนูเองนะคะพี่ปิง
ครับผมแล้วก็
ก็ หนูยังไม่ได้สังกัดค่ายไหนค่ายใดนะคะค่ายเดียวที่หนูสังกัดคือค่ายกาญจนานุเคราะห์นะคะก็คือโรงเรียนหนูเองนะคะด้วยความที่ยังเป็นนักเรียนด้วยนะคะ
ครับผม นี่
โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์นะคะ
ครับ
ก็เป็นผู้บริหารค่าย <laughs> แล้วก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็สั่งการให้ครูนิวนะคะมาทำงานเอาให้หนูมาร้องเพลงนะคะให้พ่อแม่ฟังทั่วประเทศเลย
นี่ ครับ จ้ะ
แล้วคุณนิวก็ มีทีมบริหารนะคะ
นี่
ผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง
ใครฮะ
คือใครรู้ไหมคะ ย่านีจ้า เอาเสียงปรบมือให้ย่านีหน่อยนะคะสักหน่อย เดี๋ยวจะให้ไปรับเงินเดือนแล้วนะคะย่านีจ้างสัก200
แต่น้องก็ใกล้ที่สุดก็ค่ายสุรศรีอ่ะนะครับผมค่ายทหารบ้านเรา
เฉลยแล้วนะครับก็เป็นค่ายโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นั่นเอง โดยมีผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลเนาะเป็น ผู้บริหารแล้วก็โดยมีครูนิวนะครับ เป็น ผู้ดูแลน้องต้นข้าวนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะก็เป็น คุณย่าอรุณีนะครับหรือย่าของน้องนั่นแหละนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในผู้บริหารของค่ายนั่นเองนะครับ ที่ดูแลน้องนะครับ หลายๆคนนะคงจะสงสัยนะครับว่า หรือมีคำถามอยู่แล้วนะครับ อยากให้น้องเข้าค่าย ใหญ่บ้าง หรือบางคนก็อยากให้น้องอยู่แบบนี้อยู่แบบอิสระนะ ไม่ต้องมีสังกัดค่ายนะครับ หรือบางท่านก็อยากให้ครูนิวหรืออาจารย์นิวนะครับ มีค่ายหรือสร้างค่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีคำถามอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าน้องจะ มีค่ายสังกัด ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะแอดก็อยากจะ มาพูด2มุมแล้วกันนะ มุมแรกอิสระไม่มีค่าย ที่อยู่แบบนี้นะครับ คิดว่า มันดีอยู่แล้วนะ น้องยังเรียนยังเป็นเด็กนักเรียนนะครับ การที่น้องจะเข้าค่ายนะครับ มันก็เป็นเรื่อง ที่ยากนะ เพราะว่าน้องยังเด็กติดภารกิจเรื่องเรียนนะครับ ถ้าน้องจะไปอยู่ค่ายเพลงอาจจะมีผลเรื่องการเรียนของน้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าน้องอยู่แบบนี้นะครับ น้องก็รับงาน ตามความเหมาะสมที่ครูนิวหรือผอ.นะได้คิดเห็นแล้วแหละนะครับ ถ้าอยู่ รับงานแบบนี้ไปเรื่อยก็สามารถดูแลควบคุมได้นะครับ งานไหนที่ไม่เหมาะสมกับน้องก็ ไม่ต้องรับอะไรประมาณนี้นะครับ หรือรับเฉพาะ งานที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับ อีกอย่างก็เป็นเรื่องของรายได้นะ รายได้ของน้องก็จะได้เข้า มือน้องเต็มๆนะครับ หรืออาจจะมีหักบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายนะ เป็นการหักค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็อาจจะมีให้ทางทีมงานบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เป็นความคิดเห็นนะของตัวแอดนะ สำหรับพ่อแม่คิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์เนาะนะครับ ส่วนถ้าน้องจะไปอยู่ค่ายเพลงนะหนึ่งละยังเด็กนะครับ น้องอาจจะไปเจอเรื่องของระบบของค่ายนะ ห้ามหลายๆอย่าง หรืออาจจะ มีงานที่เร่งด่วนนะครับ หรือที่จะต้องไปรับผิดชอบนู่นนี่ต่างๆนะ น้องยังไม่พร้อมนะ ยังเด็ก อยากจะให้น้องตั้งใจเรียนมากกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นนักร้องก็ดีอยู่แหละ ใครๆก็อยากให้เป็นอยู่แล้ว แล้วก็มีเพลงมีอะไรแต่ ความเหมาะสมนะ ก็น้องยังเด็ก ถ้าเกิดไปอยู่ค่ายเพลงก็งานอาจจะเข้ามาตลอดน้องก็อาจจะ ไม่มีเวลา อาจจะเสียการเรียน เรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ ไหนจะเรื่องของรายได้นะ อาจจะโดนหักแต่ละค่ายเขาหัก นะเปอร์เซ็นต์ กับศิลปินเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆยังไง หักอยู่แล้วนะครับเกินครึ่งอยู่แล้วนะของรายได้ที่น้องจะได้แต่ว่าอนาคตก็ต้องรอต่อไปนะว่าน้องจะเข้าไปอยู่ค่ายไหนหรือว่าอาจารย์นิวผอ.ด็อกเตอร์ท่านจะมีค่ายทำค่ายเพลงนะครับขึ้นมาหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องรอลุ้นรอติดตาม ส่วนสรุปก็คือน้องก็อยู่ค่าย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะก็ยังไม่ได้เข้าสังกัดค่ายไหนนะครับแต่ว่าน้องก็จะมีเพลงนะผลงานเพลงเร็วๆนี้แน่นอนนะต้องรอลุ้นรอติดตามอีกทีแล้วกันนะครับ มาอัปเดตตารางงานวันที่ 20 เดือน 11 2568 19:30 น.ครบรอบ 20 ปีร่มไม้ริมนาร้านอาหารร่มไม้ริมนาพุทธมณฑลสาย 5 22:15 น.ตลาดนัดทุ่งคอกกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ตลาดนัดข้างขนส่งทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะแฮชแท็กแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนูนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้หรือสะดวกในการไปรับชมน้องต้นข้าวก็ไปกันให้เยอะๆนะครับสำหรับวันที่ 20 นะครับส่วนเรื่องของโหวตนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปโหวตนะครับให้กับน้องต้นข้าว TR80 นะครับก็รีบๆนะตอนนี้คะแนนของน้องเรียกได้ว่าก็ ยัง คงนิ่งๆนะครับยังไงก็ไปโหวตให้ด้วยส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ
ต้นข้าวสุปรียา เข้าไปโหวตกันเยอะๆนะจ๊ะให้กำลังใจหนูกันเยอะๆสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงหนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะแต่ว่า ขอให้พวกเรา ได้ลองพยายามกันก่อนนะคะได้ลองสู้กันก่อน ว่าเรารักกันนะคะแล้วก็รักกันตลอดไป แล้วก็ฝากนะคะเป็นกำลังใจ ให้ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ พี่ๆศิลปินทุกท่านเลยนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหนูต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า